ก่อนจะรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ และถ้าใครชอบใครถูกใจคลิป อยากจะสนับสนุนเบิ้มเพิ่มเติม สามารถสนับสนุนได้โดยการสมัครสมาชิกช่อง หรือ donate เพื่อเป็นค่าอาหารน้องวินเทอร์ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเบิ้มด้วยค่ะ อยากจะเติมเกมมือถือที่ทั้งถูกและปลอดภัยกันไหมคะ วันนี้นุงเบิ้มมีร้านรับเติมเกมมานำเสนอ เรือจีโร่โมบายเกมท็อปอัพ รับเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวก รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ No Refund แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะหนีไปเล่นเกมไหนเรือจีโร่จะตามไปเติมให้ทุกเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจนุงเบิ้มเกมเหม่อนะคะ จะได้ได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมกันทุกคนเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้งเบิ้มเกมเหม่อนะคะ พบกันเช่นเคยอีกครั้งใน RagnarokxNextgeneration ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่อัปเดต collab ที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะคะฤทธิ์หมัดดาวเหนือค่ะ และสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้นะคะใน collab เนี่ยนั่นก็คือ Collection Pack ค่ะ ซึ่ง Collection Pack สมบัติดาวเหนือครั้งนี้นะคะ มีมาให้ทั้งในเกมแล้วก็หน้าเว็บด้วย เรือจีโร่โมบายเกมท็อปอัพรับเติมทั้งในเกมแล้วก็ทั้งหน้าเว็บเลยนะคะ โดยราคาเนี่ยถูกสุดๆเลยค่ะ อย่าลืมแจ้งโค้ดนุ้งเบิ้มด้วยนะคะ จะได้ได้รับส่วนลดเพิ่มเติมด้วยค่ะ ไม่รอช้าเลยนะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงตัว collab เลยค่ะ ตัว collab นะคะมี quest event ให้ทำนะคะ เดิน quest กันด้วยค่ะ มีเหรียญกาชามาแจกนะคะสำหรับ quest event เนาะ ส่วนตัวกิจกรรมนะคะจะเปิดมาก่อนบางส่วนค่ะ แล้วก็ยังมีบางส่วนที่จะเปิดมาเพิ่มเติมในภายหลังนะคะ ส่วนแรกของกิจกรรมที่เปิดมาเนี่ยจะเป็นกิจทหารทัพหน้าบุกตีนะคะ ซึ่งมันเป็นการลง dungeon ตีมอนตีบอสสะสมแต้มเนาะ วิธีการเล่นนะคะจะคล้ายๆกับ dungeon ของตัวอุลตร้าแมนเลยค่ะ ลงเดี่ยวได้แต่ถ้าลงเป็นปาร์ตี้ก็จะดีกว่าค่ะ แต้มถึงไวกว่าเนาะ dungeon นะคะจะเปิดให้ลงตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงสี่ทุ่มนะคะ ซึ่งจะลงกันไปเป็นรอบๆค่ะ ประตู dungeon นะคะ จะเปิดค้างอยู่ สามสิบ นาทีนะคะ ในทุกๆต้นชั่วโมงเนาะ พอเป็น สามสิบ นาทีหลังเนี่ยก็จะเข้า dungeon ไม่ได้แล้ว ตรงนี้นะคะ เบิ้มจะลองเอาตัวเด็กที่ตีมอนแทบไม่ไหวเลยเนี่ยมาลงเนาะ เมื่อเข้า dungeon มานะคะ จะมี monster นะคะ ให้เราตีสะสมแต้มไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ระหว่างตีเนี่ยก็จะเก็บ stack skill หมัดดาวเหนือไปเรื่อยๆนะคะ โดยเราจะเห็นแต้มจากด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะมีไอคอนตัวเลขตรงนี้จะบอกนะคะว่าเรามี stack หมัดดาวเหนือหรือยังนะคะ เรามี skill หมัดดาวเหนือหรือยัง ถ้าเราตั้งตี auto นะคะ พอ stack เต็มเนี่ย skill หมัดดาวเหนือเนี่ยก็จะใช้งานโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ก็ดูจาก monster ที่เราตีก็ได้นะคะ เวลาเราตี monster ตายเนี่ยมันก็จะมีตัวแต้มหมัดดาวเหนือนะคะ drop มาให้ด้วยนะคะ ซึ่ง skill หมัดดาวเหนือที่เราเห็นเนี่ยจะเป็น skill ของการ์ดทดลองที่นำมาให้ทดลองใน dungeon วันนี้นะคะ ไม่ต้องไปกดรับการ์ดอะไรนะคะ เพียงแค่เข้า dungeon ไป ตีมอนสะสม stack ของ skill เนี่ยก็จะได้ skill มาทดลองกันเนาะ เมื่อถึงเวลาที่บอสใกล้เกิดนะคะ จะให้สังเกต minimap ดีๆค่ะ จะมีจุดเก็บ stack ซึ่งวิ่งผ่านแล้วนะคะ จะได้ทั้ง stack skill หมัดดาวเหนือกับแต้ม Defender Point เลยค่ะ ซึ่งแต้ม Defender Point เนี่ยก็จะเป็นแต้มของการลงดันนะเนาะ พอเก็บแล้วนะคะ ถ้ามี stack หลายๆชั้นเก็บได้มากกว่า หนึ่ง จุดขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ยืนรอเวลาที่บอสจะเกิดเลยนะคะ จะมีแถบบอกเวลาที่ด้านบนนะคะ พอบอสเกิดปุ๊บจะมีสัญลักษณ์ใน minimap นะคะ ให้เราเห็นเนาะ ก็ให้เราไปกดตีบอสได้เลยนะคะ ไอ stack skill หมัดดาวเหนือที่เราเก็บไว้เนี่ยนะคะ มันก็จะไปใช้งานที่บอสค่ะ แต่ว่าถ้าเราไปตีมอนตัวอื่นก่อน มันก็จะไปใช้งานที่มอนตัวอื่นนะคะ ฉะนั้นจำไว้ให้ดีค่ะ เก็บ stack แล้ว stack หลายชั้นแล้ว อย่าเพิ่งกดจิ้มมอนเด็ดขาดค่ะ รอจิ้มบอสนะคะ ซึ่งตีบอสแต่ละทีก็จะได้แต้มสูงเลยนะคะ คิดว่าแค่จิ้มจิ้มก็น่าจะเพียงพอแล้วเนาะ อย่างตัวเด็กเบิ้มที่ไม่มี damage เนี่ย ลงไปจิ้มจิ้มเก็บเก็บก็ได้แต้มถึง ห้าหมื่น ภายในรอบเดียวเลยนะคะ ซึ่งลงคนเดียวด้วยนะ ตัว dungeon นะคะ ก็จะมีของรางวัลให้ตามขั้นของแต้มดังนี้ค่ะ โดยไอเทมหมัดดาวเหนือที่อยู่ในรางวัลสูงสุดตัวนี้นะคะ จะเอาไว้ใช้กับบอสยูดาที่จะมาในวันที่ ยี่สิบห้า นี้ค่ะ ก็จะเป็น part ส่วนของตัวนี้ part ของทหารใหญ่รุกรานนะคะ ซึ่งยังไม่เปิดเนาะถัดมานะคะ ทางสู่การกู้โลกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น part ของ collab ค่ะ โดยแต้มนะคะจะได้จากการทำ quest เนาะ ซึ่งมีทั้ง quest รายวันแล้วก็ quest สะสมนะคะ ตัว quest เนี่ยก็จะแจ้งให้เห็นเลยนะคะว่า quest ไหนได้อะไรยังไงเท่าไหร่สะสมถึงเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้มีแบบแอบซ่อนไว้ต้องมานั่งหาไฟล์แกะอะไรอย่างงี้ไม่มีแล้วเนาะ แล้วก็ quest รายวันนะคะ มีให้วันละสี่ quest เนาะ ซึ่ง quest รายวันเนี่ยนะคะ จะมี quest ที่มี สามสิบ แต้มอยู่ด้วยนะคะ ใครที่เปิดมาแล้วไม่เจอ quest สามสิบ แต้มเนี่ยก็ให้กดรีเอาเนาะ แต่ถ้ารีสองรอบแล้วไม่ได้ สามสิบ แต้มก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ทำยี่สิบ แต้มไปเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้แหละ เผื่อโชคดีนะคะ ก็ลองรีรีกันดูเนาะ แต่ว่าถ้าเดี๋ยวตอนที่เบิ้มทำตารางเนี่ย เบิ้มก็จะคำนวณอยู่ที่พื้นฐานนะคะ quest ละ ยี่สิบ ตามขั้นต่ำเลยนะคะ สำหรับ quest รายวันเนาะ จะไม่คำนวณไอตัว สามสิบ แต้มมาด้วยนะคะ เพราะว่าโอกาสที่ไม่ได้มันสูงกว่าโอกาสที่จะได้ สามสิบ แต้มอะเนาะแล้วก็ยังมีแต้มนะคะ ตัว อี เอ็กซ์ พี Pass นะคะ ให้จากการเผาโอดินอีกด้วยค่ะ จำกัดการรับ อี เอ็กซ์ พี จากโอดินเนี่ยอยู่ที่วันละ หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี นะคะ ซึ่งการเผาโอดินของกิจกรรมนี้เนี่ยยังมีเหรียญ Soul of the First นะคะ ตรงนี้ที่เอาไว้ไปแลกของกิจกรรมเนี่ยจำกัด drop ให้วันละ ยี่สิบ เหรียญด้วย แล้วก็เหรียญ Dipper Gacha Coin นะคะ วันละ หนึ่ง เหรียญค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ จากการเผาโอดินเนี่ยจะได้แต้ม อี เอ็กซ์ พี Pass หนึ่งร้อย แต้มนะคะ จำกัดอยู่ที่ หนึ่งร้อย แต้มต่อวัน เหรียญตัวนี้นะคะ Soul of the First นะคะ ยี่สิบ เหรียญ แล้วก็เหรียญกาชานะคะ หนึ่ง เหรียญค่ะ โดยที่ส่วนอื่นนะคะของกิจกรรมเนี่ยก็จะมี อี เอ็กซ์ พี Pass นะคะแจกให้เพิ่มเติมอีกด้วยหน้าเพจแจ้งนี้นะคะความพิเศษของ pass กิจกรรมนี้ก็คือ quest เนี่ยไม่มี quest เติมเงินเลยนะคะฉะนั้นคำถามที่ว่าจะต้องปลด pass แบบไหนนะคะแบบ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรหรือว่าแบบ สองหมื่นสี่ร้อยแปดสิบแปด เพชรเนี่ยคำตอบก็คือถ้าพอจะมีเวลามาเล่นกิจกรรมนะคะเผาโอดินทุกวันก็สามารถเปิด pass แค่ตัว สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรได้ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะของรางวัลของ pass ที่เด่นๆเนี่ยก็จะเป็น costume ของกิจกรรมเนาะตรงนี้นะคะซึ่งมันมีแต่ชุดนะไม่ได้มีส่วนหัวให้นะคะแล้วก็มีตัวเหรียญกาชานะคะซึ่งตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลแปดสิบเนี่ยจะได้มาทั้งหมดสิบเหรียญนะคะแล้วก็ที่ pass เลเวลแปดสิบนะคะก็จะมีสมุดเลือกการ์ดฟ้า collab มาให้เป็นของรางวัลด้วยค่ะถัดมานะคะคุณสมบัติต่อกรค่ะตรงนี้จะเป็น quest เช็คอินถ่ายรูปรายวันนะคะทำแล้วก็จะได้กล่องของขวัญปริศนาเนาะซึ่งเปิดแล้วนะคะมีโอกาสลุ้นรับแพ็กการ์ดทองและแพ็กการ์ดฟ้าของ collab ด้วยค่ะนี่เลยแต่ถ้าได้เจ้าสี่ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแพ็กสุ่มการ์ดอัมบาร่าไปจูโน่ไปอะไรอย่างนี้นะคะถัดมาที่จิ๊กซอว์ดาวเหนือค่ะสำหรับนักสะสมสัตว์ขี่นะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะม้าของราโอเนี่ยไม่รู้มันชื่ออะไรนะคะอ่านไม่ออกจะเป็นถึงสัตว์ขี่ speed เจ็ดตัวแรกใน ROX Server C เลยค่ะซึ่งการจะได้รับเนี่ยก็ต้องใช้ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ดาวเหนือนะคะซึ่งหาได้จากการเติมเงินในเกมแล้วก็หน้าเว็บค่ะนี่สามารถเติมได้จากแพ็คตรงนี้อย่าลืมเติมกับเรือจีโร่โมบายเกมท็อปอัพเท่านั้นนะคะแล้วก็แจ้งโค้ดนุงเบิ้มด้วยชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ดาวเหนือเนี่ยเมื่อนำมาปลดล็อกครบทั้งหมดสี่หน้าแล้วนะคะก็จะได้สัตว์ขี่สุดเท่ไปเลยค่ะซึ่งคาดว่าตัวที่ยืนอยู่ที่พอนเทราตรงนี้เนี่ยจะเป็นไซส์จริงนะคะตรงนี้เบิ้มยังไม่มั่นใจนะว่าในอีเวนต์อีกสองส่วนที่ยังไม่ได้เปิดนะคะจะมีไอเทมจิ๊กซอว์ดาวเหนือมาแจกบ้างหรือเปล่าเนาะอย่างเช่นตัวบอส เอ็ม วี พี เนี่ยตอนไปจิ้มจิ้มตีตีจะมีแจกหรือเปล่านะคะแต่ว่าให้ดูมานิดนึงอ่ะในไซส์สัตว์ขี่กระต่ายเนี่ยค่ะเทียบกับม้าคิดว่าม้าเป็นไซส์จริงนะเออขอเน้นย้ำอีกทีนึงว่าคิดว่าม้าเป็นไซส์จริงเพราะว่าคนที่ขี่ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นไซส์จริงนะคะและส่วนสุดท้ายค่ะเพลงกล้าหาญนะคะจะเป็น quest ของการเติมเงินในกิจนี้นะคะสำหรับคนที่อยากได้แฟชั่นเพิ่มเติมแล้วก็สะดวกที่จะเติมนะก็ไปทำ quest นี้กันได้ค่ะซึ่งชุดที่อยู่ใน quest เพลงกล้าหาญเนี่ยไม่มีให้หมุนในตู้กาชานะคะสำหรับกิจนี้นะคะก็จะมีตู้กาชามาด้วยนะคะโดยในตู้กาชาเนี่ยการันตีรางวัล rare อยู่ที่สามร้อยครั้งนะคะสามารถกดดูได้เลยนะคะก็จะมีทั้งตัวการ์ดแล้วก็ตัว costume นะคะมาให้หมุนในตู้กาชาด้วย โดยเราสามารถกดมาที่ตู้กาชาผ่านทางตัวไอคอนสมบัติเคนจิโร่ตรงนี้ได้ หรือว่าจะเดินมาเองที่โค้งกาชามรณะในพอนเทราได้ค่ะ ส่วนไอคอนแดนสวรรค์ของยูเรียนะคะ จะเป็นร้านค้ากิจกรรมค่ะ ก็จะมีทั้ง costume นะคะ มีโครงหน้ากิจกรรมอะไรพวกนี้มาให้แลกกันนะคะ ส่วนสายกาชาที่หมุนๆเนี่ย ถ้าใครสุ่มได้แฟชั่นซ้ำนะคะ ก็สามารถเอามาแลกเหรียญกาชาคืนได้ค่ะ เพราะว่าใน collab นี้นะคะ แฟชั่นวางขายที่ตลาดกลางไม่ได้ค่ะ วางขายได้แต่การ์ดนะคะ ในตลาดกลางค่ะส่วนกิจกรรมอีกตัวนะคะ ที่อัปเดตมาพร้อมกันในอัปเดตครั้งนี้เนี่ยก็คือศึกท้าดวลมหาชนหรือว่า ROX Fair Play Championship ค่ะ ศึกท้าดวลมหาชนนะคะ จะเป็นการแข่งขันแบบยุติธรรมที่ของเท่ากันตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ โดยผู้เล่นทุกคนเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้โดยมีเงื่อนไขเลเวลอยู่ที่เลเวล สี่สิบห้า นะคะ ตอนสมัครเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายในการสมัครอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond ค่ะ เมื่อกดสมัครแล้วนะคะ ก็จะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้พอกดสมัครแล้วนะคะ ถึงจะยื่นคำขอเข้าร่วมหรือว่าสร้างปาร์ตี้ได้ในภายหลังค่ะ กดปุ่มสร้างปาร์ตี้ได้ตรงนี้เลย โดยการแข่งขันนะคะ แทบจะเหมือน Roxic All Star เลยนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นการที่ของเท่ากันตั้งแต่ต้นยันจบเลยค่ะ การแข่งขันนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือรอบคัดเลือกแล้วก็รอบน็อกเอาท์ค่ะ ซึ่งจะเป็นการแข่งแบบ หกหก นะคะ ใช้สมาชิก หก คนเนาะ โดยรอบคัดเลือกนะคะ จะใช้การแข่งขันแบบเกมเดียวแพ้เสียแต้มเลย ชนะก็ได้แต้มไปเรื่อยๆนะคะ ปาร์ตี้ สามสิบสอง ทีมแรกที่มีคะแนนสูงสุดในรอบคัดเลือกเนี่ย ก็จะได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ และในรอบน็อกเอาท์นะคะ สามสิบสอง ทีมเนี่ยจะแข่งขันกันแบบกติกา Best of Five ค่ะ ก็คือชนะ สาม ใน ห้า นะคะ แล้วเมื่อเข้าสู่รอบ แปด ทีมนะคะ ก็จะใช้กติกา Best of Seven หรือว่าการชนะ สี่ ใน เจ็ด เกมเลยค่ะ ซึ่งในตัวศึกท้าดวลมหาชนเนี่ย เขาจะมีคูปองการทายผลแบบศึกมหาเทพด้วยนะคะ ตัวเป็นคูปองตัวนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย สามารถรับได้จากการเผาโอดินด้วยนะคะ จำกัดวันละ สามร้อยเก้าสิบ คูปองค่ะ ซึ่งของรางวัลเนี้ยเขามีมาให้ตั้งแต่รอบคัดเลือกเลยนะคะ สามารถเลื่อนดูได้ที่นี่เลย ประมาณนี้ค่ะสำหรับคอลแลบหมัดดาวเหนือและศึกมหาชนยุติธรรมที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะคะ ไวเบิ้มจะมาอัปเดตเพิ่มเติมหากกิจกรรมส่วนถัดๆไปของคอลแลบเปิดเนาะแล้วไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ